สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตกจ้า สูตรอยุธยาบุนเดอร์นี่คือหน้าตาเมนูเขาเนาะนี่คือบรรยากาศร้านนะจ๊ะทุกคนอ่ะร้านอยู่ตรงไหนเผื่อมีคนถามอีกนะคะร้านอยู่ตรงข้ามกับ หมวดทางหลวงม่วงสามสิบนะจ๊ะอ่านี่คือป้ายร้านเขาก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตกอยู่ตรงข้ามเลยเด้อบรรยากาศร้านกับแบบนี้ค่ะโล่งโปร่งสบาย ฉันมาตอนเขาเบิดแล้วแหมสั่งไปก็มีลูกชิ้นทอดนะคะที่ฉันสั่งไป เป็นแต่แซ่บเนาะนี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือของดิฉันมาแล้วนะจ๊ะ อ่า เป็นจั่งใดฉันสั่งเป็นเส้นหมี่ขาวไปนะคะ ซดน้ำก่อนปรุงนะคะ บอกเลยว่าน้ำนัวมาก อร่อยได้ใจดิฉันไปเลย เฮาก็สิมากินเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนี่คือมาครั้งแรกเดะร้านนี่ มาครั้งแรกก็ประทับจิตประทับใจเลย เป่าก่อนมันร้อน อืม เข้าไป อร่อยมาก บอกเลย สั่งอันลวกจิ้มไปนำมีคือลวกจิ้มรวมนะคะ ที่จริงมันรวมล่ะ แต่ว่าอันนี้มันมาตอนสิเบิดแล้วมันก็เลยได้แต่เนื้อกับลูกชิ้น ที่จริงก็จะมีสบงสไบนางอะไร everything เนาะ อืม มากินกันเลย อืม อร่อยมาก มาครั้งแรกก็ประทับใจเลยคืออร่อย เบิ่งผมดิฉันเบิ่งสระผมแล้วเดะนี่ แต่ว่าอันนั้นคือเหงื่อ ร้อนมาก อากาศร้อนมาก แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือเผ็ดๆร้อนๆ อืม ถึงใจถึงอารมณ์ เกี๊ยวเพิ่นแถม เบิ่งเธอเพิ่นแถมเกี๊ยวกรอบฉัน มาตอนร้านสิปิดก็ดีแบบนี้ล่ะ อิหยังมีเพิ่นก็สิแถมๆให้ ให้แบบโพดโพบักโมบักแตง แถมแบบล้นถ้วย แถมแบบจุก อืม พากไปก็น้ำลายแตกไปอยากกินอีก มา เดี๋ยวเราสิมาอั่นซิมอั่นลูกชิ้นกัน ว่าสิเป็นจั่งใดผ่านบ่สิแซ่บบ่ อ้ำเข้าไปสองลูกรวด ร้อนจ้ะ ร้อนติล่ะเพิ่น แต่อร่อยเธอน้ำจิ้มอร่อยมาก อันนี้คือลวกจิ้มนะคะ ลวกจิ้ม เดี๋ยวเรามากินกัน ตุ้ยน้ำจิ้มไปหนึ่งคำ อืม แซ่บหลายพี่น้องจะบอกว่าดีมากเลย เนื้อไม่เหนียวไม่ติดฟันนะคะ กินง่าย อร่อย ถ้ามาเร็วกว่านี้ก็น่าจะแบบได้กินอะไรเยอะแยะอยู่ แต่ว่าดิฉันมาช้าไง เดี๋ยววันหลังจะตื่นไปแต่เช้านะคะ มาเฮามากินกันเลย เดี๋ยวขอตัวไปกินแบบรวดเร็วว่องไวก่อนเด้อ ร้านอยู่ม่วงสามสิบเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมากะแวะกินเด้อแซ่บแรงร้านนี้บอกเลย ชิลลี่ให้สิบ สิบ สิบไปเลยจ้า